เหลือประมาณนี้
วันนี้เราก็มา
มีหอดเนี่ย
ปลูก ปาล์มครับ เสริมปาล์มมาเพราะว่าปาล์ม
เหลือ
มีตาย
เหลือสองตัว
จะพามาชมไร่กันครับ
โอ้ตรงนี้ทำไมมันเหลืองปุ๋ยไม่ได้ใส่ใส่
มันเหลืองเราใส่แล้วเราใส่แล้ว
อืม พ่อครับแบก <laughs> นี่ครับ ผมแมนคุมงานครับ <laughs> ผู้ปฏิบัติ <laughs> ต้นงาน ส่วนผมลูกจ้างช่าง <laughs> วันนี้ ขอนำเสนอมาซอย ซ่อมแซมปาล์มที่มันตายไปนะครับ นี่เป็นสวนปาล์มขนาดกี่ไร่นะแม่ ทั้งหมด ฮะ สิบไร่นะครับ แต่ว่าหัก สระน้ำออกไปอีกประมาณไร่นะ ไร่ครึ่งอะไรมั้ง เดี๋ยวผมต้องขนของก่อนนะครับ นี่ครับเสร็จแล้วครับผมนี่ก็ ปลูกเจ็ดต้น ร้อนเอาการนะครับ ต้นหนึ่งปลูกตรงนี้ อี พี สาม ขอลาไปก่อนครับ สมาร์ทฟาร์มหมูอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรผมช่างแหลม Channel ขอบคุณที่รับชมครับ